เจิมคอมเบิ่ง
เขาพิมพ์ตัวใด
นะ คอมทำมาหากินเฮงเฮงปังปังเด้อจ้าว่าจั่งซี้ ปากกาเจิมเลย พุ่นนะ พุ่นนะ เพิ่นเจิมคอม พิมพ์คำว่าหยังเอา พุ่นน่ะ เอา เออ แจ๋ว สวย สวยงาม
โอ๊ยไป
<laughs>
เอา
เห็นมันโพดดีใจว่าแม่มันท้อง
เอาบ่ได้
เอากับผัวมันโพดแท็กเนาะ
ท้องบ่ ท้องเสีย
เอาหัวนอหนูบ่
โอ้ย ลอลิง
บ่นอนแล้ว
ใช่แล้ว ลอลิงไปใส่
เห็นบ่
มากินเร็ว
อ่ะ
ฝันเห็นปลาอีกแล้ว
รัตนาพรหอมหวนนะครับ
จักบาทนี่
ว่าจะเสียเงินดิ
เครื่องนี้ 15,000 กว่าบาท ตัวนั้นอีก 4,000 กว่าบาท เป็น 21,000
ฝันเห็นปลา
ก็เลยว่าฝันเห็นปลาแล้วเสียเงิน
21,000
เพื่อต่อไปเราจะรับ
ขนมเซเว่นมาขึ้น
ออเดอร์
สุดท้ายก็เสร็จลูกที่โด
พิมพ์อีหยัง
นะพิมพ์เบิ่ง ขยายตัวหนังสือออกใหญ่ๆ ใส่สีเข้าไป
กิน กิน จะกินไม่กิน กิน
เล่นเป็นอยู่เด้ แบบเรียน
นั่นละ บ่ธรรมดา
ไปก่อนโดนกินอยู่
ตัวมึงหูบ่สิ้นละตั้ง 26 บาทมันได้นี่
ใส่สี ใส่สี
มันกินบ่ล่ะนะ
มดมันขึ้นแหม มันกินบ่ได้แล้ว มดมันขึ้น
บ่ อัน มันกินบ่ได้กินบ่
มันต้องกินนะแม่
แต่คันลูกนี้ก็สับปั๊บปั๊บปั๊บเลยเนาะ
มันดูดิ มันกินอยู่บ่ มันกินได้อยู่บ่
กินได้
ลูกนี้ก็โอเค เดี๋ยวมันกินกับขนมหวาน
เออ นั่นล่ะ ถูกต้อง นั่นล่ะ เออ หูบ่ของแพงเนี่ย เอ้า ของเซเว่นยัง
เฮ็ดจังได๋บ่
นั่นล่ะ เออ
สูงหมดแล้วบัดนี้
กินเป็นหมาโง่ มาดูดิ มันกินขนมได้บ่ปะนาง เออ
เอาไปหยัง
เขียนด้วย
เอากับพิมพ์ใหม่ พิมพ์แล้วก็ลาก <coughs> ลากแล้วก็ขยายตัวหนังสือ แล้วก็ใส่สีเข้าไป
บักฮาโดมัน
ตัวหนังสือ โอ้ยเธอเฮ็ดแล้ว
เนาะ <laughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เด้ พิมพ์ชื่อกับนามสกุลครบ ถือว่าเป็นการเจิมคอมผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคอมใช้ทำมาหากิน อีหล้าน้อย ตื่นมาเจิมให้แล้วพี่น้อง สำหรับรัตนาพร หอมหวนนะครับ
โอ้ มีโซดาตัวนี้ ขนมบ่ ยังไปบ่ เอาเจ้าอีกจักหน่อย
นี่ครับ บ่าวโทนกะบ่เคยใช้คอมแบบสร้างโปรแกรมพวกไอ้ Excel พวกนี้นะครับ บ่าวโทนบ่เคยใช้ ก็เลยต้องศึกษาเรียนรู้นะพี่น้อง ในการที่จะนำข้อความพวกนี้เนี่ย นำข้อความพวกนี้จากนี่ เพื่อที่จะมาวางใส่หน้ากระดาษตัวนี้ หน้ากระดาษหนึ่งให้ได้จักเจ็ดแปดคน 10 คนจั่งซี้นะครับ เพื่อที่จะปริ้นออกมา ปริ้นออกมาแล้วมาตัด ตัดเป็นคน เป็นคน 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 แล้วก็นำไปติดใส่ซองจัดส่งนะครับ ถ้าเกิดว่า ตอนนี้คือบ่าวโทนเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ยอมรับว่าเฮ็ดบ่เป็นนะ เพราะว่าเรียนจบมาแต่ว่าบ่เคยได้ใช้คอมนะ ก็เลยต้องมาศึกษาวิธีการทาง YouTube เอานะครับพี่น้อง ตอนนี้ให้อีหล้ามาเจิมคอมให้แล้วก็ถือว่าต้องราบรื่นแล้วครับ แล้วก็จะเป็นคอมที่ใช้ทำมาหากินนะครับ เงินร้อยล้านพันล้านก็สิอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ต่อไป นี่ครับ ก่อนไปทำงานนะครับ กะก่อนไปลำครับ มาเจิมคอมแล้วก็ไปกินข้าว คอมนี่ก็คือซื้อเอา บ่ได้เอาสเปคสูงสุดนะครับ แล้วก็เป็นสเปคกลางๆนะครับ กับเครื่องปริ้นก็คือเอามาทดลองใช้ก่อนนะครับพี่น้องว่ามันจะดีแค่ใดนะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เอาเครื่องแพงสุด เอาแบบกลางๆนะครับ สำหรับผู้ใดที่ สนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ของกังนำนะครับ กูต้าเน็กนะครับก็ทักมาสอบถามได้ครับพี่น้อง เพราะว่าทางน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะพี่น้องเนาะ ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าเข้าไปใน TikTok น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋ง ไปกดที่ตะกร้านะครับ เพื่อที่จะสั่งกูต้าเน็กนะครับ ก็จะได้ตามไอ้โปรของเขานั่นแหละครับ เปอร์เซ็นต์บางเปอร์เซ็นต์บางส่วนนะครับ พวกค่าคอมก็จะน้องอุ๋งอิ๋งก็จะได้นำนะครับ สนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางครับ นี่ ส่วนเรื่องเสื้อนะครับ เสื้อชุดนี้จะได้ช่วงต้นเดือนหน้านะครับ ต้นเดือนหน้านะครับ เสื้อชุดนี้จะได้ต้นเดือนหน้านะครับ พี่น้อง เพราะว่าเฮาจะสั่งร้านเฮ็ดกะหลังจากสั่งร้านแล้ว 2 สัปดาห์นะครับ อย่างน้อย 2 สัปดาห์นะครับ จะได้เสื้อ แล้วก็หลังจัดส่งอีก 2-3 มื้อนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เอาคอมมานี่เพื่อป้องกันข้อมูลตกหล่น เพื่อป้องกันไอ้อิหยังก็ข้อมูลซ้ำ เพราะว่าล็อตเมื่อกี้ก็ส่งซ้ำไป 2-3 คนนะครับ ที่มีส่งซ้ำไป แล้วก็มีตกหล่นประมาณ 3-4 คนนะครับ ที่ยังบ่ทันได้รับสินค้านะครับ ก็รอนะครับพี่น้อง ผู้ใดตกหล่นก็ทักมาครับ อาจจะมีสั่งสองตัวได้ตัวหนึ่ง หรือสั่งสีขาวได้สีแดง <laughs> มีข้อผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าข้อมูลหลายเกินไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ